ไปอยู่ไหน ลองมาป่ะ
แล้วอันนี้กะจะเอาไปที่ไหนเนี่ยห่อ รอโทร รอโทรเดี๋ยว
คือรอดไปกี่คนแรกฮะ ครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรก
นี่เลย
แต่ก่อนทำอะไรครับ
ก็ ไม่มั่นใจ
รู้จักกันได้
กิ๊กกันกิ๊กแฟนกันใช่ไหม
แล้วจะเขิน
แฟนกันกิ๊กกิ๊กกิ๊กไม่แฟน
ทำไมถึงเลือกใช้วิธีห่อผ้าอนามัย
ก็ ปากที่ไม่ใครห่อ
เพราะว่า ตำรวจเขาแบบว่ามันยากอะครับ เพราะว่าเป็นของผู้หญิง
ใครคิดอะ
ใครคิดใครคิด
แล้วปืนเอามาจากไหน
ฝากเราขยายอยู่
เชิญผู้จัดการรับโล่นะ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรา